ต้องขอขอบคุณ guest ทุกคนนะคะ เริ่มต้นนะคะ ข้ามฟ้าข้ามทะเลมาเลยเจนนิเฟอร์ค่ะ
เสียงดัง
คนต่อไปที่ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่ชายผมเองนะครับแทนแบงค์ครับผม
Yes sir.
และขาดไม่ได้นะคะ ขอขอบพระคุณสปอนเซอร์ที่น่ารัก ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา
เสียงปรบมือดังๆหน่อยแล้ว
ค่ะ ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะ ทุกทีมเลย เสื้อผ้าหน้าผมเวทีฉากแสงเสียงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เย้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 
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทีมดนตรี ทีมคอรัส แดนเซอร์นะคะ แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังทุกคนเลยนะคะ
เสียงปรบมือ
เย้เย้เย้
Yes sir. Easy.
และที่ขาดไม่ได้นะครับ ต้องขอขอบคุณศิลปินพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆทุกคนที่มาสร้างความสุขให้กับเราในวันนี้ด้วยครับ
และที่สุดนะครับ ขาดไม่ได้จริงๆ ใช้คำว่าขาดไม่ได้เยอะมาก แต่วันนี้ขาดไม่ได้นะครับ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ขอเสียงดังๆด้วยครับ
เดี๋ยวพวกเรามาร่วมวันสุดท้าย
และในเดือนตุลาคมนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งคอนเสิร์ตนั่นเองนะคะ ปิดท้ายในปีนี้ Hit 100 นะคะ ซึ่งเดี๋ยวไปเจอกับลิเดียแล้วก็ศิลปินท่านอื่นด้วยค่ะฝากด้วยนะคะ ตุลาคมค่ะ เอาละค่ะเวลาของเราหมดแล้วนะคะต้องขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วก็เดินทางกลับบ้านด้วยสวัสดิภาพด้วยนะคะ
ครับผม Take care นะครับทุกคน
We love you.
ที่รักที่รักขอนิดนึงได้ไหมขอเป็นภาพที่ระลึกนิดหนึ่งศิลปินข้างบนเวทีขอเซลฟี่กันทุกคนหน่อย
เขามาถ่ายเซลฟี่ร่วมมาหน่อย ชูแขนขึ้นมา ชูแขนขึ้นมาทุกคน ยกขึ้นมา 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 นับหนึ่งนับสองนับสามเฮ้ย อีกรอบอีกรอบหนึ่งสองสามเฮ้ย ขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาให้กำลังใจพวกเราทุกคนเลยนะคะ ก็เต็มที่มากๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปกับพวกเราวันนี้นะคะ บ๊ายบาย ค่ะก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ทุกคนยังจำเพลงของพวกเราได้อยู่ แล้วก็ยังร้องเพลงได้ทุกเพลงเลยใช่ค่ะก็เห็นเต้นกันแบบว่าไม่พักเลย